ร้านนี้มีชื่อว่า Arlek Steakhouse and Churrascaria เป็นร้านบุฟเฟ่ชูรัสโกที่เป็นอาหารต้นตำรับจากบราซิล เป็นการนำเนื้อสัตว์ 15 รูปแบบที่ผ่านการหมักกับเครื่องเทศ สูตรเฉพาะสไตล์บราซิล มาย่างบนเตา แล้วมีเชฟมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะ เราแค่นั่งคีบเนื้อที่เชฟสไลด์ให้ แถมยังสามารถบอกเชฟได้ว่า อยากได้ความสุกแบบไหน นอกจากนี้เรายังมีสลัดบาร์ให้ทานด้วย และนี่ก็คือเมนูที่คุณสามารถทานได้ไม่อั้น 2 ชั่วโมงเต็ม เนื้อพิคานย่า เมนูเด็ดที่สุดของทางร้าน เนื้อสันนอกส่วนล่าง ซี่โครงหมูย่าง ปีกไก่ย่าง ไส้กรอกหมู spicy ไส้กรอกหมู handmade ยังไงลองไปดูกันเลยดีกว่า ว่าจะน่าทานขนาดไหน
อันนี้ไว้หนีบอะไรคะ
ตอนเวลาที่เชฟเข้ามาคัดที่โต๊ะของลูกค้านะคะ
ครับ
เราจะต้องใช้ตัวนี้คีบ เพราะว่าเชฟก็จะค่อยๆสไลด์หนีบมา
เรา
นี่
ก็เลือกหยิบเลือกหนีบของเราเอง
เพราะปกติส่วนใหญ่ก็จะมีช้อนส้อมอะไรแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก่อน
เนี่ยก็เราหนีบของเราเองไง
แล้วก็จิ้มนี่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าการเสิร์ฟของเขาเป็นยังไงนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
จัดไป
พี่เล็กนี่ไงมา
อุ้ย
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
แล้วเชฟมาแล้วพี่เล็กโอ้โหหมูมานี่เลย
เฮ้ยอุ้ยน่ากินอ่ะเห็นไหมม้วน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 
หั่นตรงนี้ก็ได้ นะคุณแม่เนาะ
อันนี้จะเป็นสไตล์ชูรัสโก้นะคะแจ็คต้องคีบนะคะ
คีบหล่อไม่เคยนี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะทำอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนไหนคะอันนี้
สามชั้นค่ะ
สามชั้น
สามชั้นเอามาม้วนม้วนนี้โอ้
ค่ะ
เอ็นดู
เป็นยังไงคะ
หมักดีมาก อร่อยมาก นี่คือบุฟเฟ่
ใช่ค่ะ
เราควรจะตาลอยนะร้านที่สามอ่ะ
ไม่ตาลอยแล้ว
เราตาตื่นมากวันนี้มันมีกลิ่นเครื่องเทศแบบฝรั่งฝรั่งเต็มเลยอ่ะเฮ้ย
เด็ดว่ะ ดีมากแม่
เหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ
ยัง
เหมือนไปไหนไม่รู้คืออาหารทำให้เราย้อนไปไหนไม่รู้ของโลกนี้ได้อ่ะ
ใช่ครับคุณแม่โอ้โห
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอันนี้เด็ดจริงๆค่ะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นพีคันย่านะคะ
เฮ้ย
คุณแม่
เป็นยังไงบ้างคะ
มันรอบๆเลยนุ่มแล้วก็หอม แล้วเนื้อแดงมันอ่ะสุกกำลังดีนิ่มนิ่ม มันจะเค็มนิดๆโอ้ ตายสวรรค์
โอ้ยแม่ มาอีกแล้วไส้อั่ว
ตัวนี้จะเป็น sausage spicy นะคะ
โอ้โห ไหนดูดิ spicy sausage เนี่ย
เป็นไงครับ
โคตรอร่อยอะคือมันเป็นไส้กรอกแบบ
นิ่ม
บดหยาบ
ครับ
มันกับเนื้อมันพอดีแล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรเครื่องเทศที่มันใส่อะพี่
อร่อยมากอ่ะ
ค่ะ
มันกลบกลิ่นทุกกลิ่นที่มันอยู่ในนี้หอมมากอะ
ค่ะ
โอเคบีบต่อเลย
Beef กูตาย beef ต่อเลยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว wait wait a minute
หมูเนื้อหรือเชฟ
wait เดี๋ยวใครจะดูอะไรก็ช่างกูจะดูเชฟดูจมูกเขานับลำหักลำโค่น
ดูมีดเขาได้คมอยู่ จับหน่อยจับหน่อย
จับหน่อยใช่ไหม เป็นมาร้านที่จะได้แอล ผู้ชายชอบมาก
นี่ใส่นี่หน่อยเกลือหน่อย
ขาเนื้อไม่ควรพลาดเกลือ
เกลืออะไรไหม พอ
อร่อยมากเลยอ่ะฮะ
มา โอ้อันนี้มัน
Pork rib ค่ะ
ตายแล้ว เฮ้ยมันต้องเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้มือแคะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก
คืออะไรที่เป็นหมูเป็นเนื้อของเขาอร่อย คือเครื่องเขาโดนมากถึงมากอ่ะข้าวในเนื้อมันแบบตายแล้วไม่แนะนำให้ซื้อกลับบ้านกินแนะนำให้กิน
ต้องตรงนี้
ใช่ค่ะใช่
ที่นี่เลย คือปิ้งขึ้นมาใหม่ๆไม่ดูตู้อบของเขาตะกี้นะ อลังมาก
แน่นๆเลย โอ้นี่หมูทำเป็นสับปะรดเหรอ
สับปะรด cinnamon นะ
สับปะรดย่างอ่ะ
สับปะรดย่างเอ้ยไม่เคยกินเลยพี่
คะ ลองค่ะลอง
แล้วก็ใส่ซินนามอนด้วยนะคะใส่อีกสักชิ้นนะคะ
cinnamon ค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้ โรยๆคืออะไรพี่
ไอ้นี่ไง
อบเชยค่ะ
อบเชย
ซินนามอน
อร่อยเพราะว่าคือความที่ของพวกนี้มันย่อยยาก
อืม
และไอเนี่ยมันมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งน้ำย่อยชนิดหนึ่งที่
ค่ะ
ช่วยทำให้เนื้อหรืออะไรเนี่ยมันเปื่อยง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
กินไปจะช่วยย่อย
ค่ะ
และเขาก็จะไม่ใส่น้ำตาลใส่อะไรเพิ่มเพราะเขาคิดว่าในเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว
อ๋อ
สำหรับร้าน Arlek Steakhouse ก็ตั้งอยู่ที่ถนนท่าอิฐไซมา เมนูเด็ดของร้านก็เป็นบุฟเฟ่ชูลาสโก โดยบุฟเฟ่จะเริ่มเป็นรอบตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป รอบละ 2 ชั่วโมง ราคาโปรโมชั่น 720 บาท จากปกติราคา 1,200 บาท ร้านเปิดทุกวัน 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์แนะนำให้สำรองที่นั่งล่วงหน้า ยังไงก็มาลองทานกันดูนะครับ